คนลูกทุ่งชวนคุย
เข้ามาอยู่ด้วยกันครับชั่วโมงที่3ครับวันนี้กับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับในเวลา 11:12 น.ครับกับวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ครับ และอย่างที่ผมได้บอกนะครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านไปนะฮะใครที่ฟังวิทยุอยู่ตอนนี้อาจจะยังไม่ทราบแต่ถ้าเกิดว่าใครครับที่เข้ามาดูทาง YouTube ในช่องของคนลูกทุ่ง ศิลปินหรือว่าแขกรับเชิญครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีน้องเฟิร์นกัญญารัตน์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะฮะน้องเฟิร์นนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาสัมภาษณ์
ใช่ค่ะ
วิทยุแบบนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะตื่นเต้นไหมถามจริงก่อน
จริงๆเฟิร์นเป็นคนที่ตื่นเต้นมากๆค่ะ
เป็นคนตื่นเต้นง่าย
ตื่นเต้นง่ายๆเลยค่ะ
พยายามกอดกีตาร์เก็บอาการเอาไว้
<laughs> ค่ะ
นะฮะอารมณ์แอบเจ็บแต่เก็บอาการนะฮะ
<laughs>
อันนี้หนูว่าแอบตื่นเต้นนิดนึง
ใช่ค่ะ
สบายๆครับนะเหมือนเรามานั่งคุยกันไปเรื่อยๆเลยด้วยนะครับจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีมุมที่น่าสนใจอยู่เยอะมากนะฮะแล้วก็ผมเคยคิดว่า จะได้คุยกับเขาบ้างไหมเนี่ยเพราะว่ามีคนพูดถึงเขาให้ผมได้ยินอยู่ช่วงนี้อยู่หลายๆอยู่บ่อยๆนะครับพี่ท็อปด้วยเนี่ยแหละนะฮะเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเลยด้วยเหมือนกันนะฮะจริงๆคุณเป็นคนที่ไหนถามก่อนเพราะด้วยความที่เราเจอกันครั้งแรกขออนุญาตถามถึงด้วยเหมือนกันนะครับจะได้ถือว่าเป็นการทำความรู้จักซึ่งกันและกันรวมทั้งคุณผู้ฟังด้วยเช่นกันด้วยเหมือนกันคุณเป็นคนที่ไหนกัน
อ่า ได้เลยค่ะได้เลย เฟิร์นเป็นคนหนองบัวลำพูค่ะจังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
ใช่ค่ะถ้าพูดถึงชื่อจังหวัดเนี่ยก็จะไม่ค่อยจะคุ้นหูเท่าไหร่เพราะว่า
ใช่เพราะเป็นจังหวัดใหม่ที่เพิ่งแตกออกมาจากจังหวัดอะไรนะเดิม
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ อุดรธานีค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของอุดรธานีตอนนี้ก็เป็นหนองบัวลำพู
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้อยู่ทั้งตรงนู้นแล้วก็มาเป็นศิลปินได้เหรอ
ก็จริงๆทุกคนก็พูดอย่างนี้นะคะพี่ล็อกกี้คือแบบ
นั่นน่ะสิ
เหมือนอยู่ในป่าค่ะ <laughs> หนูรู้สึกว่าเอ้ย
<laughs> เราก็ไม่กล้าพูดขนาดนั้นใจเย็นๆเราก็ไม่กล้าพูดขนาดนั้น เราแค่บอกว่าคุณอยู่ไกลมากเนอะแล้วอยู่ดีๆคุณก็วันนี้คุณได้มาเป็นศิลปินนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์กันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยว่ามาเป็นศิลปินกันได้อย่างไรนะฮะ
ก็จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปินเนี่ยก็เหมือนจะย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วอะค่ะ
6 ปีแล้วโทษผมขออนุญาตถามนิดนึงตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่
อายุ25ค่ะ
25 6 ปีแล้ว 19
ใช่ค่ะอายุ19ก็เฟิร์นอ่ะได้เฟิร์นเป็นคนชอบเล่นกีตาร์ค่ะชอบเล่นกีตาร์
ครับตั้งแต่ตอน นี่แหละตอนสมัยเด็กๆคุณเล่นกีตาร์มานานหรือยัง
เล่นกีตาร์ช่วงมปลายค่ะ
ม.ปลายสัก16 17ก็คือว่าก่อนจะ19นี่เขาเล่นมาประมาณ
ประมาณเนี้ยค่ะ
2-3 ปีละ
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ
แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นอ่ะมันจะมีแบบ Facebook ด้วย
เพิ่งเริ่มมา
ใช่ค่ะด้วยนี่ก็วัยรุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันน่า
ก็แบบก็โพสต์คลิปเล่นกีตาร์ร้องเพลงเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ
คุณแบบว่าก็แบบว่าเป็นแบบว่าผู้หญิงคนนึงนั่งเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะคะแค่แบบ
ไม่ได้จะเป็น influ ไม่ได้อยากว่าจะว่าเออฉันอยากให้คนมานั่งติดตามเยอะๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ไม่เลยค่ะ
มีมุมนั้น
ไม่เลยค่ะ
แค่อยากจะเล่นแล้วก็เอาลงที่ไหนสักที่หนึ่ง
อยากลองดูใช่ค่ะเพราะว่าคือเฟิร์นอะเฟิร์นไม่เคยไปประกวดร้องเพลงเลยเพราะเฟิร์นไม่รู้ว่าเฟิร์นร้องเพลงได้หรือเปล่า
หลักๆคุณมองว่าตัวเองเป็นนักดนตรีก่อนตอนนั้น
ประมาณนั้นค่ะคือจริงๆความชอบเฟิร์นคือชีวิตก็มีแค่เนี้ยฮะมันก็มีแต่อยู่กับกีตาร์ไปเรียนกลับมาอยู่กับกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือชอบดนตรีเออ อ่า ตอนนั้นคุณก็เป็นหน้าที่หลักๆคุณคือนักเรียนนั่นแหละพอหลังจากเลิกเรียนปุ๊บส่วนใหญ่โดยวัยเรียนก็จะมี
ใช่ค่ะ
activity บางคนไปเตะบอลถ้าผู้ชายก็ไปเตะบอลไปเล่นกีฬาไปอะไรของเราก็คือกีตาร์
ใช่ค่ะก็เลยแบบลองดู
เออ
คลิปหนึ่งเพราะตอนที่เฟิร์นร้องอะฮะเฟิร์นรู้สึกว่า เออแบบเฟิร์นก็ร้องได้อยู่นะหมายถึง มันอาจจะเพี้ยนนะแต่มันไม่ได้ผิด
<laughs> แต่มันก็ร้องได้อ่ะอ่า
มันเฮ้ยมันตรงคีย์อยู่มันพอฟังได้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อ่า
ลองลงไปดูให้คนอื่นฟังด้วยที่ปรากฏว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ลองลงเออลองลงดูหน่อย feedback ดีเฮ้ยเออมีคนบอกว่าเออดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใจมาไหมใจมา
เออยังค่ะเพราะเฟิร์นก็เฟิร์นไม่ได้มองทางนี้อยู่แล้วอะฮะ
เออคือเราไม่ได้มองหรือว่าพอบอกว่าเออ feedback ดีเลยไม่ได้โอ้เดี๋ยว I am number one of Thailand อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ว่าหรือฉันจะต้องไปเป็นศิลปินไม่ได้มองขนาดนั้น
<laughs> ยังฮะ ยังเลยค่ะ
แค่เฮ้ยดีจังเลยมีคนเข้ามาดูแล้วมีคนชอบ
ใช่ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
เออแค่มีคนเข้ามาดูแล้วก็ตื่นเต้นแล้วเนอะ
ใช่ค่ะ
เออเออเออ
แล้วจากนั้นก็ไปทำให้พี่คนหนึ่งชื่อพี่เปิ้ลนะคะ
พี่เปิ้ลนะฮะ
อยู่ ความบังเอิญหรือเปล่าเฟิร์นก็ไม่รู้นะเพราะว่าแกอยู่อำเภอที่เฟิร์นอยู่เลยแกก็ชวนเฟิร์นว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนอะไรยังไงพี่อยากเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเฟิร์นเป็นคนที่ไหนด้วยตอนนั้นอ่ะ
อ่ะ ครับ อ๋อคือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาติดตามในเฟซของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่องของเราโดยที่ก็ไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบแกก็เลยชวนมาทำงานด้วยคำว่ามาทำงานด้วยของเฟิร์น
อ่าครับ เออ
คือ
ไปยกของ <laughs> เออ
ก็มาทำงานอะฮะ ก็มาทำงานแล้วแกก็เลยบอกว่าไม่พี่อะจะเริ่มทำค่ายเพลง
เฮ้ย
แล้วหนูเป็นคนแรก
อ่ะ ฮะศิลปินเบอร์แรกของพี่เขา
ใช่ ใช่ค่ะ
ในมุมของเขาการทำงานแล้วคือก็ทำไปเรื่อยเปื่อยก็คือแบบเด็กมัธยมก็บางทีหรืออาจจะแบบว่าช่วงว่างๆไปรับจ็อบไปเติบหรือไปอะไรอย่างนี้ว่ากันไป
ก็ทำงานใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือหนูรู้มาว่าพี่เขาอะเปิดร้านถ่ายรูป
อ๋อก็อาจจะแบบไปเป็นผู้ช่วยกล้องผู้ช่วยตากล้องหรืออะไรอย่างนี้ไปทำงาน
หนูก็อ่ะ ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้ว
อ้าวเป็นศิลปินว่ะ
หนูก็งงนะพี่หนูก็อยู่ในความงงก่อนเพราะว่าหนูก็ไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้มาเลย
เออ ครับ ฉันเคยแค่อัดแล้วก็ลงไป
ใช่ฮะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
เออ
ตั้งแต่วันนั้นนะคะก็เดินทางทำงานกับพี่เปิ้ลมาประมาณ4 ปีค่ะสี่
ก็คือว่าตั้งแต่ช่วงอายุประมาณ ตอนนั้นประมาณอายุเท่าไหร่นะ
19ค่ะ
19อ๋อก็คือตอน 19เลยนะ
18 ย่าง 19 ใช่ค่ะ
คุณก็คือทำงานแล้วก็เล่นดนตรีแล้วก็เนี่ยอยู่ที่ทางพี่เปิ้ลเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
อยู่4 ปี
4 ปีค่ะ
แล้วก็คืออยู่ทางตอนนั้นแปลว่าส่วนใหญ่ก็แปลว่าอยู่แถวๆบ้านทางหนองบัวลำพูอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
อยู่บ้านเลยค่ะ อยู่ที่บ้านเลยค่ะ
ก็คือทำงานไปด้วยยังเรียนไปด้วยอยู่ไหม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เริ่มเป็นศิลปิน นะฮะ
ก็
รู้สึกอย่างนั้นไหมตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเป็นศิลปินหรือยัง
ยัง ค่ะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นร้องเพลงได้
เริ่มเป็นคนหนึ่งที่ฉันร้องเพลงได้แต่ฉันเล่นดนตรีได้
ตอนนั้น ใช่ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
แค่นั้นเลย
แล้วก็เลยแบบก็เดินเดินเดินทางมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งอะเฟิร์น เฟิร์นเขียนเพลง
อืม
เฟิร์นเนี่ยจริงๆแล้วเฟิร์นอ่ะเขียนเพลงแอบแอบคิดแอบทำอยู่แล้วแต่เฟิร์นไม่กล้าที่จะแบบ
ลองลองลองหน่อย เอามาเผยแพร่หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบว่าเพราะฉันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันถูกต้องหรือเปล่าไม่ได้มีครูบาอาจารย์ที่ไหนมานั่งสอนเรามาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเฟิร์นก็ไม่ได้เรียนด้านนี้มาด้วยไม่ได้เรียนด้านนี้มาเลยทั้งดนตรีและทั้งเขียน
ตอนนั้นคุณเออคุณก็ยังเรียนแบบว่าก็คือเรียนสายสามัญทั่วไป
ค่ะก็
เออ
เหมือน
เหมือนเด็กๆทั่วๆไปเรียนม .5 ม.6
เด็กๆทั่วไปใช่ใช่ค่ะ
ม.4อะไรอย่างงี้ทั่วๆไป
ค่ะใช่ค่ะ
เออ แล้วยังไงอ่ะพอคุณเขียนเพลงก็เสร็จปุ๊บคุณทำไงกับเพลงที่คุณว่านี้ต่อ
อ่า อย่างเขียนเพลงเนี่ยเฟิร์น ก็พี่เปิ้ลคะพอดีเฟิร์นมีเพลง
มีเพลง มีเพลงอยากนำเสนอหน่อยพี่
ก็ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเฟิร์นแค่อยากรู้ว่าเฟิร์น
เออ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะลองดูอ่ะส่งไปเสร็จปุ๊บยังไงพอพี่เปิ้ลดู
ใช่ค่ะ แล้ว เขาบอกว่าเฮ้ย ก็เป็นซิงเกิลเฟิร์นไปเลยซิงเกิลแรกไปเลย
เออพี่ว่ามันก็ได้อยู่นะก็เป็นเพลงเราเลยดิอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคำว่าได้อยู่ตอนนั้นคือเรามาเริ่มด้วยกันนะฮะพี่ก็มาเริ่มกับหนูหนูก็ไปเริ่มกับพี่เขาใช่ฮะ
ทางพี่เขาอ๋อ อ่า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 
คือมัน อ่ะลองดูอะไรเงี้ยฮะก็
เออ
หลังจากวันนั้นมาเฟิร์นแค่รู้สึกว่าพอทำออกมาแล้วมันน่าฟัง
ครับ
ในระดับความรู้สึกเฟิร์นเองนะ
ในความรู้สึกเราเฮ้ยมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แย่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออหรือแบบมันไม่ได้บอกออกมาแล้วแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะ
และอะไรทำให้คุณเข้ามาอีกหนึ่ง step จนกลายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้
และ คือตอนที่อยู่กับพี่เปิ้ลเนี่ยค่ะ
อืม
เฟิร์นก็ทำหลายอย่างมากเลยฮะทั้ง cover
ก็คือยังทำที่แบบลงเพจด้วย cover ด้วยอ่า
เพลง ของศิลปินต่างๆ ใช่ใช่ค่ะ ก็ รู้สึกว่ามันมีกระแสตอบรับแล้วก็เฟิร์นรู้สึกว่า เฟิร์นมีฐานบางอย่างในความรู้สึกเฟิร์นว่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
เฟิร์นกล้าแล้วเฟิร์นกล้าที่จะทำจริงๆใช่ใช่ค่ะ
ความมั่นใจมันเริ่มมาความมั่นใจมันเริ่มมีเออใช้คำนี้ความมั่นใจมันเริ่มมี
เฟิร์นเฟิร์นกล้าที่ทำจริงๆจนแบบอีกซิงเกิลหนึ่งที่เฟิร์นแบบทำ
ครับ
กับพี่เขา
อ่า
ทำให้ทุกคนรู้จักเฟิร์นเลยอะฮะ
คือ
เพลงหน้าหนาวปีนี้ฮะ
หน้าหนาวปีนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งแล้วตอนนั้นคุณพอทำหน้าหนาวปีนี้ขึ้นมาคุณเอาไปออกทางไหนอะไรยังไง
หน้าหนาวปีนี้ก็คือโปรโมทปกติทั่วไปเลยค่ะก็คือลงเพจลง
อืม
YouTube ลง Facebook คือทุกอย่างก็ทำเหมือนที่ผ่านมาปกติเลยแต่
เออ
ด้วยบุญวาสนาอะไรก็ไม่รู้อะฮะ
เออ feedback มันเป็นยังไง
คือ หนูตกใจเลยตอนนั้นคือ
เออ
ยอดวิวมัน
มันมาจากไหนวะ
เยอะมาก ใช่ค่ะแล้ว
<laughs> เยอะขนาดไหนอ่ะเราว่าเราตกใจเนี่ย
ในขณะนั้นนะฮะ
ปกติเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบว่าบุคคลที่แบบอยู่พื้นที่
หนึ่ง
local เราทำเพลงแล้วก็จะอยู่แค่ในพื้นที่บ้านๆของเราอะไรอย่างนี้เออแต่อยู่ดีๆตอนนั้นมันไปถึงขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ถึง1 เดือนฮะมันอยู่ที่5
เออ
ถึง 7 ล้านแล้วค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอว่าเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะบอกว่า1
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ล้าน
5 ถึง 7 ล้านยังไม่ถึง 1 เดือนนะฮะแล้วทีเนี้ย
เออเออเออ เออ อันนี้คือเอาไปลง YouTube แล้วด้วยแล้วก็ลงช่องทางต่างเออเออยังไงต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วทีนี้เฟิร์นก็ตกใจว่าเฮ้ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอะไร
เออมันเกิดอะไรกับฉันเนี่ยทำไมมันถึงไปอย่างเงี้ยเออ
แล้ว แล้วสิ่งที่ตลกกับเฟิร์นมากเลยคือเฟิร์นเป็นคนตื่นเต้น
ครับ แบบนี้คุณบอกคุณตื่นเต้น
เฟิร์นตื่นเต้น
คุณบนขี้ตื่นเต้น
ใช่ค่ะเฟิร์นเป็นคนขี้ตื่นเต้นแล้ววันหนึ่งอ่ะเฟิร์นไปซื้อกาแฟที่
อ่าฮะ อ่า
shop หนึ่ง
อ่าแถวแถวบ้านอยู่เหมือนเดิมตอนนั้นยังอยู่นู่น
ใช่ค่ะเขาเปิดเพลงเฟิร์น
เฮ้ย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 เฮ้
<laughs> ใช่ค่ะ
ย
เขาเปิดเพลงเฟิร์นแล้วแบบเฮ้ย
เฮ้ยมันเพลงฉันเปล่าวะ
ใช่ค่ะแล้วพี่ว่าหนูยืน stun
ยืนอยู่นั่น
ต่อแถวซื้อกาแฟ
เฮ้ยเป็นผมผมก็ stun ผมบอกเลยผมก็ stun
หนู stun เพราะว่าหนูไม่เคยได้ยินที่อื่นเปิดเพลงหนูนอกจากที่สตูดิโอที่หนูไปแล้วก็หนูเปิดฟังเอง
ที่เรา มันเป็นที่ที่ทำงาน
ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นที่ที่ทุกคนต้องฟังเพลงเราอยู่แล้วแต่เนี้ยมันเป็นที่ที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะได้ยินเพลงที่เราทำแล้วก็นั่นตรงนั้นเลยด้วยฉันแค่มาซื้อกาแฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเพลงเนี้ย
เฮ้ย
เริ่มทำให้ทุกคนในละแวกนั้นแล้วก็ในโซนนั้น
เป็นที่รู้จักมันตรงนั้นละ
ใช่ค่ะก็เริ่มรู้จักเฟิร์นในนามเฟิร์นกัญญารัตน์หน้าหนาวปีนี้นะอยู่ค่ายนี้อะไรใดๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า เออ อ่า
มี เฟิร์นก็เลยเขียนเพลงขาย
ครับ <laughs> อ๋อเหรออ๋อ พอหน้าหนาวปีนี้มันมาปุ๊บนี่แหละ
เฟิร์นรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีอีกหนึ่งช่องทางแล้วที่จะแบบที่จะ present ตัวเองด้วยหารายได้ด้วย
เพราะว่าหน้าหนาวปีนี้เนี่ยคุณก็แต่งเองเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นเพลงที่แต่งเอง
คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่คุณก็ยังไม่ได้มองภาพของความเป็นศิลปินของตัวเองหรอกคุณก็ยังมองว่าตัวเองเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีแต่เฮ้ยฉันตั้งแต่งเพลงแล้วมันได้รับ
ยัง ค่ะ ค่ะ
feedback ที่ดีว่ะ
ค่ะ
งั้นแปลว่าฉันก็น่าจะแต่งเพลงขายได้เด้
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็มองแค่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะ present ตัวเองด้วย
อีกหนึ่งช่องทางในการทำงานหาเงินได้ present ตัวเองได้
ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบ เขียนเพลงแบบจริงจังไปเลย
เดี๋ยวนะผมขอถามก่อนเนี่ยก่อนที่คุณจะมาถึงจุดนี้เลยด้วยเนี่ยแล้วคุณเนี่ยนี่คือตลอดระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่อายุ19จนถึงตอนนี้ก็คือ4ปี
ค่ะ 4 ปีค่ะ อ่าก็คือ
จนมาถึงในหน้าหนาวปีนี้แล้วคุณเริ่มมาคิดว่าจะเขียนเพลงเนี่ยใช่ไหมระยะเวลาประมาณ
อ่า ตอนที่เริ่มเขียนเพลงของหน้าหนาวปีนี้เนี่ยค่ะ
อ่า
ก็4 ปีผ่านมา
ก็คือ4ปีตั้งแต่ที่คุณเริ่มไปทำงานกับพี่เขา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แปลว่าตลอด4ปีนี่คุณก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ
หนูพุ่งจริงๆค่ะห
เออ
นูรู้ว่าคือตอนก่อนหน้านั้นหนูอยู่สุราษฎร์หนูก็คุยกับพ่อกับแม่เลยว่าโอเคเฟิร์นจะขึ้นมาทำงานที่บ้านแล้วนะ
ครับ ครับ อ่า
ก็คือหนองบัวลำพู
อ่าตอนแรกคุณไปอยู่สุราษฎร์มาอ่า
ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่สุราษฎร์ใช่ค่ะเฟิร์นก็มาปุ๊บ พ่อกับแม่ก็งงว่าเฮ้ยลูกกูไม่เคยร้องเพลงทำไมลูกไปเป็นนักร้อง
แม่พ่อกับแม่ไม่มีเฟซเหรอ
ไม่มีใครรู้เลยพี่หนูจะอยู่ในห้องคนเดียว
อ๋อไปแอบลงของหนูเองทำเงียบๆเองในโลกของตัวเองอืม
คนเดียวเลยใช่ค่ะออกมาหนูก็เป็นลูกของเขาปกติเลย
เอ้ยแต่ผมชอบนะผมว่ารู้สึกว่ามันเท่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็อย่างที่บอกเป็นลูกของพ่อแม่ทำหน้าที่ของคุณไปเรียนหนังสือหรืออะไรตามปกติที่คนอื่นๆทั่วๆไปทำแต่จริงๆแล้วลึกๆผมเชื่อว่าจริงๆลึกๆคุณมี
ใช่ค่ะ ทำใช่ค่ะ
เป้าหมายของคุณบางอย่างหรือมีทางบางอย่างของคุณที่คุณตั้งใจเดินของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะชัดเจนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกแต่คุณตั้งใจเดินอยู่แหละนะฮะเออ
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้เนี่ยเดินมาถึงเนี่ยที่บอกว่าหน้าหนาวปีนี้แล้วพอคุณก็มาเริ่มแต่งเพลงต่อ
ค่ะ
แล้วมันไปยังไงต่อ
ก็
มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเออ
พอเฟิร์นเริ่มแบบจริงจังกับเรื่องแต่งเพลงอะนะคะ
ในการแต่งเพลงละ อ่ะฮะ
จริงๆคนอื่นก็มักจะบอกว่าเฮ้ยเรียนมาหรือเปล่าจริงๆเฟิร์นไม่เคยเรียน
เออ
ไม่เคยเรียนมาด้านนี้
ครับ
ไม่ได้บอกว่าเฟิร์นเก่งหรืออะไรนะคะแต่ เฟิร์นแค่รู้สึกว่าเฟิร์นทำความเข้าใจไปในแต่ละวันจริงๆพี่
อืมอืม
ว่าเฟิร์นต้องเขียนยังไงอะไรแบบไหนมันก็จะมีต้นแบบอยู่แล้วแหละเพราะว่าเพลงในช่วงนั้นก็เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอืม
แล้วเฟิร์นก็จริงจังมาในด้านเขียนเลยเขียนเพลงเลย และวันหนึ่งอ่ะเฟิร์นอ่ะได้รับโอกาสเพลงเนี้ยเฟิร์นไม่รู้ใครส่งไปให้ครูสลา
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงฮะเพลง
แล้วตอนแรกคุณส่งเพลงนี้ไปให้ใครมั่ง
เฟิร์นก็โพสต์ลงเฟซขายปกติใช่แต่เฟิร์นไม่
ตามปกติอ๋อวิธีการขายของคุณคือพอเขียนเสร็จปุ๊บโพสต์ลงเฟซนี่แหละเป็นช่องทางเดียวที่เราจะติดต่อสื่อสารกับคนที่ออกในแวดวงเรื่องของเพลงหรือคนที่ชอบได้
ลงเฟซ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณก็โพสต์เฟซไปตามปกติแต่อยู่ดีๆไอ้เพลงนี้ไปโผล่ที่ครูสลา
เฟิร์นไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งให้ครูไปแล้ว
เออ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้
อ่า
หรือรู้แล้วเดี๋ยวค่อยบอก
ฮะแล้วทีเนี้ยครูอะ
เออ
มา follow IG แล้วครูก็พูดให้เฟิร์นฟัง
อ่า
ว่าเออประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเพลงเนี้ย หนูก็ช็อกไปเลยพี่หนูก็ช็อกว่าใครจะได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ใครจะได้ร้องและ ที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือ
คือ
พี่เบียร์ได้ร้อง
คุณเบียร์
พี่เบียร์พร้อมพงษ์
พร้อมพงษ์เป็นคนร้องเพลงอะไร
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงของพี่ตีก่อนแต่เฟิร์นเนี่ยยังไม่รู้เพราะตอนนั้นเฟิร์นไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ว่าใครคือทีมงาน
เออผมฟังผมขนลุกจริงเนี่ย
ค่ะไม่ได้รู้ว่าใครคือทีมงานของ
ของครู
แกรมมี่หรือของครูใช่เพราะหนูไม่เคยรู้จัก
หรือของใครอะไรยังไงเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็อยู่ในหม่องของเรา
ใช่ค่ะหนูไม่เคยรู้จักเลยหนูก็เขียนเพลงปกติอะไรใดๆ
แล้วก็โพสต์ขายของเราไปนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็
เออ
ที่ก้าวเข้ามาเลยอะนะคะก็คือเพลงของพี่เบียร์พร้อมพงษ์ค่ะ
อืม ก็คือเพลง
ซัมนีบอวาสนาค่ะ
อื
ใช่ค่ะที่ใช้นามเฟิร์นกัญญารัตน์
ม
ในการเขียนเพลงอ่ะก็คือเฟิร์นก็กล้าที่กล้าพูดเพราะว่า
อ่ะ
เฟิร์นรู้สึกจริงๆว่าอันนี้คือเรื่องจริงของเฟิร์นและเรื่องจริงในการเขียนของเฟิร์นละเฟิร์นไม่ได้แบบ
<laughs> ไม่ต้องบอกว่านี่มันใช่ไหมวะแล้วอ่ะเออเออเออ
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่ค่ะพี่แล้วทีเนี้ย
เออ เออ
เฟิร์นก็ เฮ้ยมันใช่เหรอวะมันเป็นไปได้เหรอวะคือเฟิร์นเขียนเพลง
ตอนนั้นพ่อกับแม่รู้ยัง
พ่อกับแม่รู้ว่าเป็นนักร้องแล้วค่ะ
ลูกนักร้องแต่ก็เป็นนักร้องที่บ้านเราอยู่
ใช่
<laughs> เออ
แล้วพ่อกับแม่ก็เห็นเฟิร์นเขียนเพลงขายนะแต่คือพ่อกับแม่ไม่รู้จริงๆพี่เขาไม่เคยรู้ไทม์ไลน์ในชีวิตหนูเพราะหนูไม่บอก
อ่าอ่า อ่าอ่า ปกติเราจะเงียบเงียบเงี้ยเหรอเออ
ใช่ฮะแค่วันหนึ่งรู้สึกว่าเหมาะสมและสมควรที่จะบอกอะไรใดๆละเฟิร์นถึงจะบอกซึ่งเฟิร์นเป็นอย่างนี้จริงๆ
อ่า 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 เออ
ค่ะ
ก็จนมาเป็นแล้วก็จนแบบว่าส่งเพลงเข้ามาแล้วก็มีทั้งเพลงของคุณตรี
ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงของคุณเบียร์พร้อมพงษ์
ค่ะ
เออมีเพลงอื่นๆอันไหนอีกบ้างไหมเอออะไรก็พูดมา
ที่เป็นเพลงอื่นๆก็จะมีของศิลปิน อีกแต่ละค่ายแต่ละค่ายแต่ละค่ายก็
อ่า ก็คือมีหลายเพลงเลยด้วย
ใช่ใช่
แต่ว่าจุดเริ่มต้นในการเข้ามาคนที่เห็นเพลงเราก็คือเป็นทีมครูสลานี่แหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วได้คุยกับครูสลาบ้างไหม
คืออันนี้ขออนุญาตพูดก่อนนะคะเฟิร์นเป็นคนที่เกรงครูมากๆนะคะ
เออ เออ เก่งเป็นผมผมก็เก่งแล้วอยู่ไกลขนาดนั้นอยู่ดีๆคุณได้มาคุยเป็นผมผมก็เก่งผมเข้าใจ
ทุกครั้งเลย ทุกครั้งฮะทุกครั้งที่ครูคุยเรื่องงานกับเฟิร์นอะเฟิร์น
เออ เอาตอนที่คุณยังอยู่ตรงนั้นเลยนะแล้วก็จะเข้ามาเนี่ยเออแล้วแบบว่าครั้งแรกที่คุณได้คุยกับครูเนี่ย
ค่ะ อุ้ยเฟิร์นไม่เคยเข้ามาในกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่
เออนั่นน่ะแล้วคุณได้คุยกับครูครั้งแรกเลยอะแบบแล้วครูสลาคุณวุฒิเนี่ย
อุ้ยเฟิร์นช็อกเฟิร์นช็อกมากเฟิร์นช็อกแล้วแบบ
คุยยังไงเขาเรียกให้เขามาคุยที่นี่หรือโทรไปคุยหรือยังไง
ไม่ค่ะครูสลาครู follow IG เฟิร์น
ก็ใช่แต่แค่ครู follow IG ก็งงกันแล้วอ่ะ
เฟิร์นเฟิร์นอุ้ย ของแถมปะวะ
<laughs> เพจปลอมเพจปลอม
เฟิร์นรู้สึกของแถมปะวะ
เออเออ
แล้วที่เฟิร์นไปเริ่มเช็คเพราะว่าจริงๆแล้วครู follow เฟิร์นมานานแล้วด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
หลายปีฮะ2 ปี 2 ปีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
เออเออเออ เฮ้ยผมอยากคุยผมอยากรู้เลยตอนที่คุณได้คุยกับครูสลาครั้งแรกเนี่ยเออ
อ่าค่ะ แล้วครูก็คุยเรื่องเพลงเนี่ยแหละค่ะครูก็บอกว่าจริงๆนะครูชอบนะหนูเขียนเพลงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะครูก็
อ่า อ่า อ่า
ทั้งแนะนำแล้วก็ให้รายละเอียดหลายๆอย่าง
ขัดเกลาเราให้วิชาเพิ่มให้แบบว่าให้แนวทางที่เพิ่มเพราะเราลุยของเราเองมาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ คือ ใช่ค่ะคือหนูช็อกตรงที่อยู่ดีๆอ่ะ
เออ
หนูไม่เคยคุยกับครูเลยสักครั้งหนึ่งเลยไม่เลย
นี่แบบว่าเออ ระดับประเทศเลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วครูแบบ
เออ
ครูทักมาแล้วก็พูดรายละเอียดเหมือน
อ๋อทักมาคือตอนแรกทักมาทางพวก DM พวกอะไรอย่างเงี้ย IG อย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็เลยขออนุญาตขอ contact ครูเพื่อที่จะ
ส่งไปอย่างเงี้ย
ส่งใช่ใช่ค่ะส่งรายละเอียดเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
ว่าแบบว่าอ่ะถ้าค รูบอกว่าอย่างนี้แล้วมันควรแก้อย่างนี้หนูจะลองแก้ลองเกลาแล้วลองส่งดูซิว่ามันเป็นยังไงครู
ประมาณนั้น ใช่ค่ะก็เลยแบบเริ่ม เริ่ม อ่ะสิ่งแรกที่เฟิร์นมีแล้วเฟิร์นมีพลังมากขึ้นละ
เออ
คือในใจเฟิร์นอะเฟิร์นมีพลังมากขึ้นปุ๊บ เฟิร์นก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดค่ะทั้งงานเขียน
คุยกับครูผ่านทางนั้นก่อนเลย
ใช่ค่ะก็
แล้วก็ส่งผ่านอย่างนั้นคุยกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
และอะไรทำให้คุณได้มาเป็นศิลปินแล้วก็เข้ามาอยู่แล้วก็มาเนี่ยที่ตึกนี่ครั้งแรก
โอเค
ครูว่ายังไง
คือครูไม่เคยพูดเรื่องนี้กับหนูนะคะแล้วหนูก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครกับครู
อ่ะ ก็ฉันก็ทำอย่างที่ฉันเคยทำกันไปเออแล้วจนยังไง
ใช่ค่ะทุกอย่างก็คือปกติเพราะหนูไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
อีก next step แล้วเลยนี่มันคืออีก next step เลยอ่า
ใช่ค่ะคือถ้าหนูรู้สึกนะคะหนูจะอยู่อย่างเงี้ย
อ่า <laughs> เออใช่เดี๋ยวผมดึงถามถึง
อย่างเงี้ย ค่ะ
step next step ต่อมาเลยของคุณได้เหมือนกัน
ค่ะแล้วทีเนี้ย ที่หนูได้ก้าวเข้ามาจริงๆนะคะได้เป็นศิลปินของแกรมมี่นะคะก็คือก่อนหน้านี้ค่ะจะมีโปรเจกต์ถนนคนเพลินค่ะ
อ่า เออ อ่ะ
ถนนคนเพลินเนี่ยคือ หนูเนี่ยหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าหนูอ่ะจะได้ทำโปรเจกต์นี้เพราะว่าผู้จัดการเดิมของหนูอ่ะผู้จัดการเก่าหนูเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างหนูกับค่ายที่จะหมดสัญญาแล้วใช่ค่ะ
อ๋ออ่า ครับ
แล้วทีเนี้ย ทีมงานก็เลยติดต่อเรื่องโปรเจกต์นี้มา
อ่าว่า
พี่เขา ว่าหนูเนี่ยจะได้ร้องเพลงนะในโปรเจกต์นี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ร้องกับใครแค่นั้นเลยค่ะ
เฮ้อ อ่า ตอนนั้นงงก่อนไหมเฮ้ยไปร้องอะไรวะ
ก็งงค่ะก็งง
เออ
แล้วทีเนี้ยผ่านไปสัก3-4 วันค่ะ
ครับ
ทุกอย่างก็ออกมาเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างคือหนูต้องร้องคู่กับ
ตอนนั้นเรายังอยู่ทางนู้นอยู่แต่เราก็ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่อ่ะแล้วเขาบอกว่าเราได้ร้องคู่ใคร
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ กับพี่ไผ่พงศธรค่ะ
แล้วเรารู้ว่าร้องคู่ไผ่พงศธรเป็นไง
ก็ช็อกอีกแล้วค่ะ คือหนูไม่ได้วาดไว้เลยอ่ะพี่ว่าหนูต้องเป็นยังไง
เออว่าฉันครั้งหนึ่งฉันจะต้องมาฉันนึกวันหนึ่งฉันจะต้องมาร้องเพลงกับไผ่พงศธร
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ก็เลยแบบ เฮ้ย หู
โอ้
อย่างนี้เลยพี่แบบหนู
แล้ววิธีการคือยังไงเดี๋ยวผมอยากรู้วิธีการอ่ะแล้วคุณเดี๋ยวคุณก็เพราะฉะนั้นถ้าไปถึงขั้นนี้แล้วคุณต้องเข้ากรุงเทพแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เออคุณต้องเข้ากรุงเทพมาคุณต้องเข้ากรุงเทพมาอัดเพลงแล้วล่ะ
ใช่พี่คือหนูจริงๆแล้วหนูค่อนข้างยังไม่คุ้นชินกับ
<laughs> ไม่เคยมา
กรุงเทพ
เออ
ก็เคยมาแค่อยู่ในพื้นที่ตัวเองอะฮะไม่ได้แบบว่ารู้จักอะไรเลยอะไรเงี้ย
อันนี้พื้นที่ ครับครับครับ
หนูเข้าตึกครั้งแรกคือหนูไป
นี่แหละ
เซ็นสัญญา หนูไม่เคยรู้จักว่าตึกอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อ เขาเรียกมาให้มาที่นี่อ่ะก็มาคุณก็มาตามแผนที่มาพอมาถึงเสร็จปุ๊บตอนแรกก็คือว่ารู้แค่ว่าจะมาร้องถนนคนเพลินคู่กับคุณไผ่พงศธร
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พอมาถึงเสร็จปุ๊บป้าบวางสัญญาป้าบ
ก็
เซ็นสัญญาเลยลูกแล้วเดี๋ยวจะได้มาทำเพลงกัน
ค่ะ
ตึ้ง
หนูก็โอเคหนูก็รู้สึกดีมาก
ไม่เซ็นกลับบ้านเลย
<laughs> หนู ก็รู้สึกดีมาก
<laughs> เออ
แล้วทีเนี้ยหนูก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยแล้วหนูตัวแค่เนี้ยคำว่าตัวแค่นี้ของหนูคือสถานภาพ
ครับ อ่า
ทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหนูไม่มีใช่ใช่ค่ะ
ไม่เคยอะไรทั้งสิ้นเลยกรุงเทพคืออะไร
ใช่แล้วแบบหนูตัวแค่เนี้ย
นี่อโศกคืออะไร
ใช่อ่ะ
เออ
ทำไม เอ้ยหนูมาร้องคู่กับพี่ไผ่แล้วหนูต้องยังไง
เออ เออ
มัน หนูต้องยังไงวะหนูแบบไม่รู้เพราะว่าหนูก็แค่ หนูยังไม่ได้ใช้คำว่าศิลปินเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นใช่ค่ะ
ในความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่าเรายังไม่ใช่ศิลปินด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
เราเหมือนคนที่ทำงาน แบบถ้าพูดถึงก็เป็นเหมือนศิลปิน local ที่แบบลงแค่เราแค่เฉพาะแค่มองไว้ในพื้นที่ของเราในบ้านของเราในตรงนั้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าในมุมของว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบระดับประเทศเลยเราอย่างน้อยเป็นนักแต่งเพลงที่เคยส่งเพลงไปมีโอกาสได้คุยคุณสลาบ้างภาพเราแค่นั้น
ประมาณนั้น ค่ะประมาณนั้นใช่
ภาพเราเล็กกว่านี้เยอะอ่ะพูดตรงๆ
โอ้เยอะเลยพี่
ภาพเล็กกว่านี้เยอะแต่เสร็จปุ๊บเราเข้ามาปุ๊บเซ็นสัญญากลายเป็นศิลปินออกถนนคนเพลินเข้าห้องอัดครั้งแรกอยากรู้รู้สึกยังไง
ห้องอัดครั้งแรกก็เป็นครั้งแรกที่มาสบายใจเลยฮะ
เออ
ห้องอัดสบายใจใช่ใช่ใช่ฮะ
<laughs> เออเออเออ
หนู
แล้วก็อัดเพลงถนนคนเพลินนี่แหละใช่ไหมกับคุณตากับคุณไผ่เนี่ย
บันทึกเสียง ใช่ใช่ใช่ฮะ แล้วแบบขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะคือ
ครับ
เพลงนั้นหนูแต่ง
<laughs> ขิงด้วยว่ะ <laughs> คือเพลง
<laughs> เพลงฮักจนบ่ฮู้สิฮักจังใดค่ะอ่า
นะฮะนี่เลยครับเป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายๆคนรู้จักกันเลยด้วยฮักจนบ่ฮู้สิฮักจังไดนะครับกับพี่ไผ่พงศธร
ค่ะ ใช่ค่ะก็
แต่งเองด้วยอีกอ่ะ
ค่ะแต่เองก็จะมีครูช่วยดูอาจารย์พานุวัฒน์ช่วยดูด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ร้องด้วยอีกอ่ะ ครับ เออ
ก็ถือว่าเป็น step ที่ก้าวเข้ามาในแกรมมี่เลยก็คือปุ๊บ
นั่นคือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะโปรเจกต์นี้เลยค่ะ
เออแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอดีผมเริ่มรวบนิดนึงแต่ว่าผมก็ยังอยากรู้จริงๆผมอยากคุยคุณเยอะนี่ว่าคุณคุยมันมาก
ได้ <laughs>
<laughs> story คุณมันเนี่ยผมอยากขยายความมากเลยแต่ว่าเรื่องเวลาเสร็จปุ๊บแล้วพอเสร็จอันนี้ปุ๊บแล้วคุณก็มาทำเพลงเองต่อ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
เลยหรือเปล่า
ก็ ไม่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเฟิร์นก็หมดสัญญาแล้ว
อ่าอ่า
ค่ะเฟิร์นหมดสัญญากับค่ายใช่ค่ะกับค่ายเดิม
กับอันเดิมอ่า ครับ
ก็จะมี ก็จะมีแบบ เขาเรียกว่า การเดินทางก็จะไอ้นี่นิดนึงเพราะว่ามันหมดสัญญาแล้วหนูอ่ะก็ไม่รู้ว่าหนูจะอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับ จะรอดจะอะไรยังไงฉันจะต้องไปยังไงต่อชีวิตเออ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ก็เขียนเพลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ก็เลยเขียนเพลงมาเรื่อยๆต่ออีกหลายๆเพลงเลย
ใช่ค่ะเขียน ใช่ค่ะ
ต่อจากในเรื่องของตั้งแต่ ได้มาเป็นศิลปินแล้วเลยด้วย แล้วเนี่ยแล้วที่วันที่เขาบอกว่าให้คุณมาเริ่มออกซิงเกิลของคุณเองแล้วเลยนะ
ค่ะ อูก็ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นตรงที่ว่าเฮ้ย วันนี้เฟิร์นอยู่ตรงนี้แล้วนะเฟิร์นอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่คุณเป็นศิลปินแล้วนะผมบอกคุณก่อนคุณรู้หรือยัง คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนี้คุณเป็นศิลปินที่แกรมมี่โกลด์แล้วนะ
<laughs> อ๋อค่ะ
ผมบอกให้คุณรู้ไว้ก่อน
ค่ะ
นะว่าคุณเป็นแล้ว
ค่ะ
นะครับเผื่อยังงงกับตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกัน นะฮะเพลงนี้คุณแต่งเองไหม
จริงค่ะ เพลงซิงเกิลเนี้ยคือแต่งเองค่ะ
ผญาวิชาสู้
ใช่ค่ะ
ผญาแปลว่าอะไรเนี่ยผมอยากได้คำตอบอันนี้มากเลย
พญานี่
ตั้งแต่ตอนที่พี่ท็อปเอามาเปิดแรกๆแล้วผมอยากรู้คำตอบอันนี้เลย
ค่ะ ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าเฟิร์นเนี่ย
ความหมายของเพลงนี้เลยดีกว่าผญาวิชาสู้
ความหมายของเพลงเนี้ยมันคือคำสอนของ คนผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
ทางภาคอีสาน
ครับ
ทางภาคอีสานเนี่ยคือ คำว่าผญาก็เหมือนเป็นกาบเป็นกรสอน
ครับ
ของภาคกลางหรือภาคอะไรก็จะมีแบบเป็นคำสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ทุกๆที่เขาจะมีคำสอนของเขาจากผู้เฒ่าผู้แก่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างผญาวิชาสู้เนี่ย
อ่าฮะ
เฟิร์นเอามาจาก หนึ่งแหละคุณยาย
คุณยายของคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณยายก็ค่อนข้างที่จะโบราณนิดนึงค่ะ
เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้าน
ท่านก็จะพูดแบบใช่ค่ะท่านก็จะพูดอะไรแปลกๆที่เฟิร์นไม่เคยได้ยินและวันหนึ่งเฟิร์นได้ยินอ่ะเฟิร์นก็ต้องไปค้นดูว่าแปลว่าอะไร
พูดว่า
ยายบอกว่า สู้ให้มันสุด
อืม
สู้ให้มันได้
อืม
อดทนเนี่ยคำว่าอดทนเนี่ยมันใช้ได้กับทุกสถานการณ์ซึ่งยายก็บอกเฟิร์นว่า คนเฮาเนี่ย คันได้มาทางนี้แล้วก็เฮ็ดให้มันสุดเด้อ
อืม อืม
เที่ยวทางบ่สุดเส้นน่ะอย่าถอยหลังให้เขาย่ำตายให้ตายหน้าพุ่นเขาจังเอิ้นว่าหาญ
อื ม อื
เนี่ยค่ะก็เป็นท่อนแรกของเพลงนี้ค่ะ
ม ท่อนแรกของเพลงที่คุณเอามาใส่นี่แหละก็คือคำพูดของคุณยายนี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วคุณก็มาเขาเรียกว่าอะไรนิยามของ
ใช่ค่ะ
จริงๆต้องถือว่าเป็นนิยามของคำสอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็นิยามของเพลงนี้ออกมาเป็นชื่อเพลงนี่นั่นแหละว่าคือผญา
ค่ะ ผญาวิชาสู่ค่ะ
วิชาสู้ เหมือนกับเป็นการมอบให้กับหลายๆคนด้วยเหมือนกันที่กำลังต้องต่อสู้ในตอนนี้ไหม
ใช่ค่ะคือ ต้องบอกก่อนว่าเฟิร์นน่ะอยากเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเฟิร์นใช้คำว่าคนบ้านเฮาก็แล้วกันค่ะ คนบ้านเฮาเฟิร์นอยากเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ ใน
นี่ผมดูจาก MV คุณนี่แอบอินเล็กๆเลยด้วยนะจากที่คุณเล่าแล้วผมก็หันไปดู
<laughs>
MV คุณไปด้วยพร้อมๆกันในทาง
ฮะ
YouTube เนี่ย
ฮะ
แอบอินเลยนะฮะนี่ผมพูดตรงๆอ่ะอ๋อเลยฮะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ครับ
ที่ ใช้คำว่าอยากชัดเจนว่าเรามาจากไหน
อืม อืม
เรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็การที่เราออกมาข้างนอกเนี่ยออกมาข้างนอกสำหรับเฟิร์นคือออกจากบ้านมา
อ่า
เพื่ออีหยัง
อ่า
และกำลังทำอะไรอยู่จังซี่นะคะ
ครับ
ก็เลยอยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจผ่านเพลงนี้ค่ะผญาวิชาสู่
ผญาวิชาสู้ให้กับทุกๆคนเลยด้วยที่บางทีก็จากบ้านมาไกล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมาทำงานอยู่ในเมืองหลวงหรือที่ไหนๆก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องจากบ้านมานั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าให้สู้ให้เต็มที่ทำให้มันสุดอย่างที่คุณยายทำนี่อย่างที่คุณยายบอกคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเลือกแล้วไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนของคุณเลือกเส้นทางของนักดนตรีคนอื่นๆอาจจะมีเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันไปแต่ไม่ว่าใครจะเลือกเส้นทางไหนก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนสู้ให้สุดในเส้นทางของคุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะเอาไหนๆถือกีตาร์มานะฮะไม่ได้ถือว่าเป็น prop ใช่ไหม
ไม่ prop
ถือมาเล่นใช่ไหม
จะขออนุญาตเล่นให้ฟังเลยฮะ
อ่ะ งั้นผมขออนุญาตเหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะครับนะแล้วก็เป็นจริงก็ถือเป็นช่วงท้ายแล้วแต่ว่าให้น้องเฟิร์นได้เล่นนะครับเอาเพลงนี้เลยไหม
ได้ค่ะ
ผญาวิชาสู้นี่เลยนะครับซิงเกิลของคุณนี่เลยด้วยนะครับนะสักช่วงนึงสักท่อนหรือสัก hook สัก เซตหนึ่งนะฮะเอาสักฉ่ำๆหนึ่งอะนะฮะให้เราได้ฟังกันในเวอร์ชั่นแบบอะคูสติกด้วยเลยครับ เชิญครับ
แม้นว่าเกิดชาติใดก็ขอให้เป็นคนบ้านเฮาไผว่าบ้านนอกก็สร้างเขาเพราะใจเฮาก็ส่ำนี้ศักดิ์ศรีของความเป็นคนคือบ่ได้ปล้นผู้ใดมีพ่อแม่เพิ่นสั่งไว้อย่างดีอยากได้อยากมีให้อดเอา คิดพ้อคำเว้าแล้วมีแฮงหัวใจ คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกล คันบ่ไปฮ่ำเฮียนก็บ่มีความรู้คันเจ้าได้ขี่ช้าง กังห่มเป็นพญาอย่าลืมบิดอนมารดาผู้สอนสั่งวิชาสู้ ฮู้กันเนาะยี่ห้อเรา
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
คุณมีพลัง
นั่นนะ
จริง
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากค่ะ
เวลาที่คุณร้องออกมาแล้วที่คุณเล่นออกมาแล้ว story ที่คุณเล่ามามันบวกกันปุ๊บมันมีพลังเลยอะนะฮะมันมีพลังเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันมอบให้กับทุกๆคนจริงๆนะฮะแล้วก็มอบให้กับทุกๆคนที่ต้องสู้จริงๆ
ค่ะ
นะและทุกวันนี้หลายๆคนก็ต้องสู้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
นะครับขอบคุณมากเลยด้วยนะครับนะวันนี้นะครับมีโอกาสได้นั่งคุยกันกับน้องเฟิร์นกัญญารัตน์ขนาดรวบๆแล้วนะ <laughs> นะแต่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายกับผู้หญิงนี้พอแล้วก็มีของนะฮะมี story ด้วยมีของด้วยนะครับนะมาเล่าให้เราฟังกันแบบนี้ไว้มีโอกาสได้มานั่งคุยกันใหม่นะครับมีซิงเกิลใหม่ๆก็มานั่งคุยกันอีก
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับนะสำหรับนะฮะแต่ว่าวันนี้ขอกันมาได้เลยด้วยนะครับสำหรับผญาวิชาสู้ที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์ครับในทุกๆช่องทางของเรานะครับอ่ะช่วงท้าย ให้เฟิร์นได้ฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณเป็นศิลปินแล้วก็ถือว่าได้ฝากเนื้อฝากตัวในความเป็นศิลปินนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามต่างๆของเฟิร์นกันนะครับได้ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะเฟิร์นกัญญารัตน์แกรมมี่โกลด์นะคะได้รับโอกาสนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ร็อกกี้นะคะ
ครับยินดีครับ
คลื่นคนลูกทุ่งนะคะ FM 103 ค่ะกะเพลงผญาวิชาสู่ค่ะเป็นซิงเกิลแรกนะคะภายใต้บ้านแกรมมี่โกลด์นะคะฝากทุกคนเข้าไปรับชมรับฟังได้ค่ะจาก ข้างในอีหลีค่ะเพลงนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆที่ทำให้เฟิร์นได้ก้าวเดินมา
มาถึงจุดนี้เลยด้วยนะครับแต่นี่จริงๆถือว่ายังเป็นการเริ่มต้นเพราะนี่เป็นซิงเกิลแรกในความเป็นศิลปินแบบเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็ต้องฝากทุกๆคนนะครับเป็นแรงส่งกันต่อไปเลยด้วยนะฮะสำหรับน้องเฟิร์นกัญญารัตน์นะครับติดต่อคุณหรือว่าติดตามคุณในช่องทางอะไรบ้างนะ
ก็จะมี YouTube นะคะเฟิร์นกัญญารัตน์ Official ค่ะ แล้วก็
YouTube เฟิร์นกัญญารัตน์
ค่ะมีเพจนะคะเฟิร์นกัญญารัตน์
นะฮะ เพจ
Official ค่ะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นเฟิร์นกัญญารัตน์ค่ะ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับก็คือเฟิร์นกัญญารัตน์ด้วยอีกเช่นกัน
ใช่ค่ะ คือเฟิร์นลงขายเพลงนะคะ
<laughs> ขายของว่ะ
<laughs> ทุกคน
ไปเอาเป็นว่าไปติดตามในแต่ละช่องทางที่บอกกันทั้งเพจทั้งเฟซแล้วก็ทั้งทาง
ครับ
YouTube ด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับเรามาส่งน้องเฟิร์นกัญญารัตน์ครับด้วยผญาวิชาสู้ครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่มาคุยกันครับ
ขอบคุณค่ะ
คนลูกทุ่งชวนคุย